สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโภชน์ขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้านะครับที่ได้โพสต์ข้อความถึงเรื่องการยกระดับสายด่วน 1330 อัจฉริยะ เพื่อยกระดับการให้บริการให้สอดรับกับการเคลื่อนนโยบายนะครับ30 บาทรักษาทุกโรคด้วยบัตรประชาชนใบเดียว รักษาได้ทุกที่ โดยมีแนวทางการพัฒนานะครับก็คือ อันดับที่1นะครับพัฒนาช่องทางการติดต่อ รองรับให้เข้าถึงง่ายทุกที่ทุกเวลา ลดเวลาให้บริการเฉลี่ย 5 นาทีต่อ 1 สาย 2 นะครับพัฒนาระบบจัดการคิว ลดเวลารอสาย เหลือน้อยกว่า 30 นาที 3. ระบบบันทึกและบริหารข้อมูลผู้รับบริการ เชื่อมกับฐานข้อมูลอื่นอย่างเป็นระบบ ง่ายในการติดตาม และขอข้อมูลตนเอง 4. ระบบบริหารจัดการทีม ลดจำนวนเจ้าหน้าที่เหลือน้อยกว่า 25 คนต่อ 1 ทีม 5. ระบบสนับสนุนการทำงานเชิงรุก 6. ระบบวิเคราะห์ และรายงานเชิงคุณภาพบริการที่เข้าถึงง่าย และ 7. ระบบมีมาตรฐานความปลอดภัยเข้มงวด ปกป้องข้อมูลผู้รับบริการ และปฏิบัติตามกฎหมาย จากเพจ Facebook นะครับ สถานีตำรวจภูธรเชิงทะเล ที่จังหวัดภูเก็ต ที่ได้โพสต์คลิปนะครับ พร้อมข้อความระบุว่า Fast and Serious รีบกว่านี้ก็จะหลวดแล้วล่ะครับ Hashtag อันตรายมากๆ ด้วยความห่วงใย เราจะทำหน้าที่บริการให้ทุกท่าน ได้รับความสะดวกและความปลอดภัยมากที่สุด ทั้งนี้นะครับจากในคลิปดังกล่าวนะครับ จะเห็นได้ว่ามีรถจักรยานยนต์ 2 คัน ที่ขับขี่ลอดใต้ท้องรถบรรทุก 18 ล้อนะครับ ที่บรรทุกเสาเข็มขนาดใหญ่ ขณะที่รถพ่วงจอดค้างอยู่กลางสามแยกไฟแดง ในช่วงที่จราจรกำลังติดขัด ซึ่งสร้างความหวาดเสียวให้แก่ผู้พบเห็น ทางด้าน Facebook ของสถานีตำรวจภูธรเชิงทะเลที่จังหวัดภูเก็ต จึงได้โพสต์คลิปดังกล่าวนะครับ เพื่อแจ้งเตือนให้ผู้ขับขี่ยานพาหนะเคารพกฎจราจร และไม่ทำเป็นเยี่ยงอย่าง จากเพจ Facebook พวกเราคือผู้บริโภคนะครับ ที่มีสมาชิกกลุ่มรายหนึ่งนะครับ ได้เข้ามาโพสต์ข้อความระบุว่า เพื่อนซื้อมาฝากเมื่อวาน เมื่อกี้กินไปครึ่งหนึ่งแล้ว ก็ว่าอร่อยดี เพิ่งมาเห็นราขึ้นเต็มเลย จะปวดท้องไหมครับ โดยหลังจากโพสต์ดังกล่าวนะครับ ได้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ ด้านชาวเน็ตก็ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะครับ ทั้งมองว่านี่อาจจะโรยพริกไทยนะครับ หรือผงชูรสอะไรสักอย่าง พร้อมให้คำแนะนำนะครับว่า ของพวกนี้พอหายร้อนและยังไม่กินต้องเข้าตู้เย็นเลยอะ่ะ จะกินก็ต้องเวฟ ส่วนที่กินไปนั้นก็ลุ้นเอา บางคนธาตุแข็งก็ไม่เป็นไร บางคนธาตุอ่อนก็ท้องเสีย หรืออาจจะไปหาหมอรับยามากินจะได้สบายใจ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยสถาบันชีววิทยาเฉิงตู สังกัดสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีน ได้ค้นพบตุ๊กแกสายพันธุ์ใหม่นะครับ บนภูเขาต้าเปียะมณฑลอันฮุยที่ประเทศจีน โดยได้ตั้งชื่อนะครับว่าเก็กโกไคใหญ่ด้านวารสาร Animal นะครับได้ระบุว่าการค้นพบตุ๊กแกสายพันธุ์ใหม่นี้ อ้างอิงจากการเปรียบเทียบลักษณะทางสันฐานวิทยาและหลักฐานระดับโมเลกุล จางชัยเหวินผู้เขียน ผลการวิจัยลำดับที่ 1 ได้เผยว่า ตุ๊กแกที่รวบรวมจากภูเขาต้าเปียะช่วงปี 2022 ถึง 2023 มีพฤติกรรมที่ดุร้ายจนทีมนักวิจัยแปลกใจ โดยนักวิจัยหลายๆคนนะครับถูกพวกมันกัดซ้ำหลายครั้ง ซึ่งเป็นพฤติกรรมอันผิดแปลกนะครับจากตุ๊กแกสายพันธุ์เฉพาะถิ่นที่รู้จัก อย่างไรก็ตามนะครับการค้นพบตุ๊กแกสายพันธุ์ใหม่นี้นะครับยืนยันว่าปัจจุบันยังมีตุ๊กแกอยู่ 87 สายพันธุ์ ซึ่งพบในประเทศจีนนะครับ 22 สายพันธุ์ด้วยกัน นักท่องเที่ยวสาวนะครับซึ่งเข้าพักเกสต์เฮาส์แห่งหนึ่ง ในมณฑลเหอเป่ยได้สั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันนะครับ แต่แล้วเธอก็ถึงกับปรี๊ดแตกเลยทีเดียว เมื่อถุงอาหารที่เธอได้รับ กลับเปื้อนไปด้วยฉี่นะครับ ซึ่งเธอก็เชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นต้องเป็นฝีมือของไรเดอร์แน่นอน จึงได้ถ่ายรูปถุงอาหาร พร้อมกับส่งข้อความไปหา ก่อนจะโทรไปโวยวายนะครับ แล้วก็ต่อว่าไรเดอร์ ส่วนทางด้านไรเดอร์ที่ยืนกรานนะครับ แล้วก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำก็บอกให้เธอนะครับไปเช็คกล้องวงจรปิดเอา ซึ่งความจริงก็ปรากฏขึ้นนะครับ เมื่อภาพจากกล้องวงจรปิดได้เผยให้เห็นนะครับว่า มีสุนัขจากห้องข้างๆ เดินผ่านมา พร้อมกับยกขานะครับฉี่ใส่ถุงอาหาร แล้วก็จากไป ก่อนที่เธอจะเปิดประตูออกมารับอาหารนะครับ และเมื่อรู้ว่าใครคือคนร้ายตัวจริง เธอถึงกับรู้สึกผิดอย่างแรงนะครับ ก่อนที่จะรีบโทรศัพท์ไปขอโทษพี่ไรเดอร์ทันที ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก 105 Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโภชน์ขุนวัง และทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand